ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาปรารภกันเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญา คำว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่แปลว่าเราพิจารณาอาหารว่าเป็นของปฏิกูล สำหรับพระกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระจินสีสอนไว้สำหรับบุคคลผู้มีจริตเป็นพุทธจริต ก็คือเป็นคนฉลาด เช่นเดียวกับทรงสอนธาตุสี่รูปสมานุสติกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐาน เพราะว่าในบุคคลผู้มีความฉลาดนี้องค์สมเด็จพระจินสีให้กรรมฐานไว้สามอย่าง คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน สองอาหาเรปฏิกูลสัญญา สามจตุธาตุฐานสี่ สี่อุปสมานุสติกรรมฐาน สี่อย่างด้วยกันสำหรับคนฉลาด กรรมฐานสี่อย่างนี้คนโง่ไม่เกี่ยว แต่ว่าถ้าในตอนต้นโง่แล้วต่อมาฉลาดแล้วใช้ได้ ถ้ายังมีความฉลาดไม่พอห้ามใช้ ที่ห้ามในใครห้ามอาตมาห้ามเองพระพุทธเจ้ายังไม่ห้าม พระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามแต่ว่าไม่ทรงประทานให้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะถ้าว่าคนโง่ไปใช้เข้ามองไม่เห็น มองไม่เห็นก็จะเกิดอาการกลุ้ม กลุ้มแล้วดีไม่ดีก็จะไปโกรธพระพุทธเจ้า ว่าของดีแท้ๆทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นของไม่ดี ในที่สุดก็จะเลยนึกด่าพระพุทธเจ้าขึ้นมามันก็จะซวยกันใหญ่ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงประทานให้ก็อย่าเพิ่งใช้ถ้ายังคิดว่าโง่อยู่ แต่ก็แปลกนะ ถ้าคนใดมีความรู้สึกตัวว่าโง่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นฉลาดแล้ว แต่คนใดมีความทะนงตนว่าฉลาดอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้าท่านบอกโง่ใหญ่ เป็นบรมโง่ ก็เพราะว่าพระเทวทัตท่านเป็นผู้ทรงฌานโลกีแต่ว่าจะไปปกครองพระอรหันต์ เป็นอันว่ารู้กันได้ว่าพระอรหันต์คือหรือว่าพระอริยเจ้าก็ดีพระผู้ทรงฌานก็ดี ไปอยู่ในที่ไหนก็ดีถ้าหากว่าไปอยู่กับพระที่เป็นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส พระผู้นี้จะถูกพระผู้นั้นเฉดออกจากสถานที่เกลียด เขาเกลียดเขาอยู่กับเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าขัดคอเขา ความจริงท่านไม่ได้ไปเขาไม่เข้าไปขัดคอด้วยความจริงใจแต่ว่าปฏิปทาของนั่นท่านนั่นแหละ เข้าไปขัดคอเขาคือมีปฏิปทาไม่เหมือนกัน เพราะพระผู้ทรงฌานยังมีฌานทรงอยู่ก็ดี เมื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ดีพระทั้งหลายเหล่านี้ท่านไม่สะสมในทรัพย์สิน เป็นนักเสียสละเป็นนักเกื้อกูลแก่ให้แก่สังคม แต่สำหรับท่านที่มีความนิยมในทรัพย์สินคือเป็นชาวพวกโลกีวิสัย กำลังใจยังสั่งสมอยู่ก็เลยไม่ชอบใจท่านพวกนี้เห็นว่าเป็นการทำลายความดีของตน นี่พระอริยเจ้าในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล โดนพระผู้นี้เล่นงานป่นปี้มันนับไม่ถ้วนไม่ว่าที่ไหนมีที่นั่น เว้นไว้แต่ว่าท่านเจ้าของถิ่นผู้นั้นท่านจะมีใจเป็นธรรม ถ้ามีใจเป็นธรรมท่านก็เห็นด้วยแก่การกระทำของพระอริยเจ้าทุกประการ ที่พูดมานี่ไม่ได้บอกว่าอาตมาเป็นพระอริยะนะเท่าที่เห็นมา บางท่านมีอุปนิสัยคล้ายพระอริยเจ้าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ทราบ เพราะว่าไม่สั่งไม่สมไม่กอบไม่โกยได้ถ้าเขาได้ลาภสักการะมาเท่าไรก็แจกจ่ายไปเท่านั้นเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ทำให้เป็นประโยชน์แก่สังคมสมาคม แต่ว่าคนที่รับนั่นแหละ ดีไม่ดีก็ระดมคำแช่งคำด่าคำนินทาสรรเสริญดีไม่ดีก็จะไล่ไปจากที่อันนี้มีเยอะ ทุกสถานที่แม้แต่ครูบาศรีวิชัยท่านจะเป็นอะไรอาตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าจริยาของท่านน่ารัก คล้ายพระอริยเจ้านะนี่ไม่ได้พยากรณ์นะ ฟังให้ดีว่าคล้ายๆกันมีนักเป็นนักเสียสละ ในหลวงปู่ชุ่มปาสาธิโกก็ดีเป็นนักเสียสละสร้างเป็นที่สาธารณประโยชน์ไม่รู้ว่ากี่สิบแห่ง อย่างนี้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็โดนดีจากพวกอาธรรมอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าตัวท่านเองท่านก็ยิ้มเสมอเหมือนกัน ใครจะด่าจะว่าจะนินทาท่านก็ยิ้มท่านก็มีความสุขใจ แต่คนที่นินทาว่าร้ายเกิดความทุกข์ถึงกับความวิบัติไปก็มากมาย นั่นเป็นอันว่าผลแห่งอธรรมย่อมทำให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์เป็นเรื่องของเขา ตอนนี้ก็มาพูดกันจะพูดเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญาแล้วไปกันยังไงกันสักก็ไม่รู้ ในพูดให้ฟังเป็นอนุว่า ธรรมะสี่อย่างในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแก่คนฉลาด ถ้าว่าใครยังคิดไม่ออกก็จงอย่าเอาไปใช้นะมันจะหนักใจเปล่าๆถ้าความนิยมเกิดขึ้นมาเมื่อไรเห็นด้วยแล้วก็ พาให้ทราบเถอะว่าท่านเกือบจะเข้าพระนิพพานอยู่แล้ว เป็นนั้นว่าในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้พิจารณาแบบนี้ คือว่าเวลาที่เห็นอาหารเข้า เมื่อใครเขานำอาหารมาให้ก็ดี เมื่อเราจะปรุงบริโภคก็ดี องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าจงอย่าติดในรสของอาหาร จงอย่าติดในกลิ่นของอาหาร จงอย่าติดในสีของอาหาร ว่ารสของอาหารนี่ดีรสเลิศเป็นที่ชอบใจ อย่างนี้ถ้าไม่มีแล้วบริโภคอาหารไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าติดในรสอาหาร บางรายก็ติดในกลิ่นของอาหารอาหารประเภทนั้นมีรสเสมอกันแต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันต้องเติมน่นนิดต้องเติมนี่หน่อยให้กลิ่นอย่างนั้นมันมีจึงจะกินได้ บางท่านรสดีแล้วกลิ่นดีแล้วแต่สีมันไม่สวย จะต้องปรุงสีก็อาหารให้เป็นประเภทนี้จึงจะกินได้ รวมความแล้ว เป็นอันว่าคนประเภทนั้นไม่รู้เรื่องราวตามความเป็นจริง เพราะว่าอาหารจะมีรสดีก็ตามจะมีสีดีก็ตามจะมีกลิ่นดีก็ตาม เรากินเข้าไปเท่าไหร่มันก็แก่ทุกวัน ไม่มีอาหารประเภทใดที่ช่วยบุคคลไม่กลายเป็นคนแก่ไม่มี ยิ่งกินเท่าไรก็ยิ่งแก่ ยิ่งเลือกอาหารมากเท่าไรก็ยิ่งแก่เร็วเท่านั้น แก่เร็วเพราะอะไรเพราะใจมันไม่สบายถ้าเห็นอาหารมีกลิ่นมีสีมีรสเป็นที่ไม่ชอบใจ อารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์อารมณ์ใจมันก็เกิดอาการงุนง่าน เมื่อความงุนง่านความไม่สบายใจเกิดขึ้นร่างกายมันก็ทรุดโทรมเพราะความไม่พอใจมันเป็นไฟเผาผลาญ ตามที่กล่าวมาแล้วในพรหมวิหารสี่ ตรงนี้สิมันสังหารตัวเอง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาหารทุกประเภท จะเป็นอาหารพิเศษในเมืองมนุษย์ใดๆก็ตาม หรือว่าจะเป็นอาหารทิพย์ก็ตามกินแล้วก็แก่เหมือนกัน กินแล้วร่างกายมันก็มีโรคเหมือนกัน กินแล้วมันก็ยังป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกัน กินเข้าไปแล้วมันก็ตายเหมือนกัน ในเมื่อสภาวะของอาหารมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เราจะไปนั่งหลงไหลใฝ่ฝันในรสอาหารเพื่อประโยชน์อะไร นี่สำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้ในตอนต้น ท่านสอนบอกว่าจงอย่าถือในรสจงถืออย่าถือในสีจงแต่ถือในกลิ่น เราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้ทรงอยู่เท่านั้น เพราะร่างกายมันต้องการอาหาร ที่องค์สมเด็จพระพิตมารทรงตรัสว่าสัพเพสัตตาอาหารติกา ว่าร่างกายของสัตว์ทั้งหมดต้องมันอยู่ได้ด้วยได้เพราะอาหาร อยู่ได้ด้วยเพราะอาหาร ถ้าขาดอาหารเสร็จแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ที่มันยังทรงตัวอยู่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะตาย ถ้าไม่มีอาหารปนเปื้อเข้าไปให้มันก็มีทุกขเวทนา คือร่างกายธาตุสี่ไม่สมบูรณ์กันถ้าไม่กินอาหารเข้าไปแล้วก็ไอ้ธาตุดินมันก็หย่อน ถ้าไม่กินน้ำธาตุน้ำมันก็หย่อนไอ้อาหารมันก็มีธาตุน้ำแต่เรียกว่าทั้งธาตุน้ำและธาตุดินต้องปนเปื้อเข้าไป <coughs> ธาตุลมลมหายใจจัดว่าเป็นผัสสะอาหารถ้าไม่มีถ้าขาดตกบกพร่องก็ตายไปเลย แต่ว่าย่อหย่อนร่างกายก็ไม่เป็นเรื่องก็ต้องการอาหารเหมือนกัน ผัสสะอาหารคืออารมณ์ที่กระทบ อากาศถ้ามันไม่มีมันก็เจ๊งเหมือนกัน มโนสัญเจตนาอาหารอารมณ์ของใจ ถ้ากระทบกระทั่งกับอาหารที่มันแถลงคือสิ่งที่ไม่ถูกใจอยู่เสมอมันก็พังเหมือนกัน ความสุขไม่มีมีแต่ความทุกข์นี่เราจะปรับปรุงมโนสัญเจตนาอาหารก็ปรับปรุงที่ใจของเรา ใจของเราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดา โลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นจากโลกธรรมไม่ได้ มีลาภลาภมีแล้วลาภก็เสื่อมได้ยศมันแล้วยศก็เสื่อม มีนินทาก็มีสรรเสริญมีสุขก็มีทุกข์ เมื่ออะไรมันเกิดขึ้นก็ทำใจวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นอันว่ามโนสัญเจตนาหารมันก็สมบูรณ์ใจสบาย เมื่อว่ากันถึงกวลิงเวลาอาหารอาหารคือคำข้าวคืออาหารที่บริโภคเข้าไป จะเป็นข้าวเป็นกาแฟเป็นขนมปังเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก็ช่างเถอะ ท่านเรียกว่าอาหารที่กินเข้าไปเรียกว่ากวลิงวลาอาหาร อาหารส่วนนี้มีความสำคัญ องค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่ามันเป็นของปฏิกูลจงจะหลงในมัน เพราะอะไรพืชพันธุ์ทั้งหมดที่เรากินเข้าไปมีผักมีข้าวมีหญ้ามีอะไรก็ตามเถอะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากความสกปรก เราจะเห็นได้ว่าปุ๋ยที่ให้กับพืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายไม่ใช่ของสะอาด มันเป็นของสกปรกเอากันเห็นง่ายๆ ถ้าพืชผักต้นใด หรือชนิดใดก็ตามอยู่ใกล้ส้วม ถ้าเป็นส้วมธรรมดาที่รากมันจะหยั่งลงมาในส้วมได้พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นนั้นจะมีความงอกงาม เนื้ออุจจาระปัสสาวะที่เราถ่ายลงไปในส้วมมันสะอาดและมันสกปรก ก็จะเห็นว่าสกปรกพวกที่ปลูกสวนผักทั้งหลายเขาเก็บอุจจาระไว้เป็นประโยชน์ อุจจาระปัสสาวะนี่เขาเก็บไว้ให้มันเป็นประโยชน์ คือเขาไปละลายน้ำแล้วก็ใส่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ไอ้พืชพันธุ์ทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ปรากฏว่ามีความงอกงามขึ้น แม้แต่ต้นข้าวที่เราบริโภคเวลานี้ก็ต้องใช้ปุ๋ย <coughs> และปุ๋ยต่างๆปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือปุ๋ยคอกก็ได้แก่อุจจาระของวัวและควาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดและมันสกปรก ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสกปรกและตัวมันเองมันจะสะอาดหรือสกปรก ในเมื่อที่เวลาเราจะมาปรุงเป็นอาหารเป็นเครื่องบริโภคเราก็ต้องมาชำระล้างเสียก่อนถ้าไม่ชำระล้างมาซะ ถ้ามันสะอาดจริงๆเราก็ไม่ต้องชำระไม่ต้องล้างมัน บางรายก็ถึงกับแช่ด่างทับทิมก็มีเพื่อเป็นการทำลายโรค ทำลายเหตุของความสกปรกที่มันจะทำให้เกิดโรคกับร่างกาย นี่พูดถึงพื้นฐานเดิม มาถึงสัตว์ทั้งหลายเนื้อสัตว์ที่เราต้องการบริโภค สัตว์ทุกตัวมันสะอาดและมันสกปรก มันมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจจาระปัสสาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพิจารณาใน ร่างกายคือกายคตานุสติกรรมฐาน หรือว่าพิจารณาในธาตุสี่ เห็นว่า สัตว์ทั้งหลายก็มีธาตุสี่เหมือนเรา มีอวัยวะเหมือนเรามีอุจจาระปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเหมือนเรา ในเมื่อเราเคยพิจารณามาแล้วว่าร่างกายของเราสกปรก นี่ร่างกายของสัตว์มันสะอาดหรือสกปรก คนและสัตว์ ที่บริโภคอาหารอาหารมันเป็นของสกปรก และร่างกายของคนนั้นสร้างขึ้นมาได้ด้วยของสกปรก เมื่อสร้างขึ้นมาจากของสกปรกร่างกายมันสะอาดหรือสกปรก หมด เป็นอันว่าร่างกายทั้งร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรสะอาดเพราะมันสร้างมาด้วยความสกปรก นี่สัตว์ทุกประเภทก็เหมือนกันที่มันจะเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยสิ่งสกปรกเป็นอาหารของมัน ในเมื่อมันได้สิ่งสกปรกไปอาหารของมันแล้วมันจะสะอาดหรือสกปรก มันก็สกปรกบางท่านจะแก้บอกว่ามันก็มาหมดกันสกปรกกับอีตอนที่มาตั้งไฟทำสุกแล้ว ตอนนี้ยิ่งพิจารณาง่ายว่ามันสกปรกใหญ่ เพราะเราขอสกปรกหลายประการเข้ามารวมกัน การปรุงอาหารแต่ละคราวต้องใช้ของหลายอย่าง ทั้งเนื้อและพืชพันธุ์ พืชผักทั้งหลาย และเครื่องปรุง สิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากความสกปรกเหมือนกันหมด ในเมื่อต่างฝ่ายต่างสกปรกมารวมเข้าก็เรียกว่าประมวลการสกปรกเข้าไว้ เมื่อประมวลการสกปรกเข้าไว้แล้วเอาไฟไปตั้งไฟบอกว่าทำลายล้างความสกปรกนั้นมาความจริงไม่ใช่ ความร้อนของไฟอาจจะทำลายโรคบางอย่างที่มีอยู่ในอาหารนั้นคือเชื้อโรค บางอย่างให้สลายตัวไปได้แต่ว่าความสกปรกมันเพิ่มขึ้น อย่างพืชผักทั้งหลายนี่มันมีสีเขียวยังสดใสหยิบมาแล้วมันไม่มีอะไรเปื้อนมือมากนัก จะมีก็เพียงฝุ่นละอองที่ติดมันมาเปื้อนมือเรา แต่ถ้าพอประกอบข้าวเป็นอาหารเข้าโอ้โหดูไม่ได้เลย มันมีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรต่ออะไรทุกอย่างเกลือกกลั้วกันไปหมดติดมือเห็นชัดถ้ามือไปแตะมัน ถ้าหากว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดจริงๆเราก็เห็นว่าจะเวลาบริโภคอาหารแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือ แต่อาหารที่เราเห็นว่าอร่อยจริงๆนั่นแหละดีจริงๆพอกินอิ่มเสร็จก็เถอะ วิ่งชุดไปตามๆกัน ที่ว่าวิ่งชุดไปตามๆกันเพราะอะไรก็เพราะว่ามันสกปรก ต้องรีบเข้าห้องน้ำล้างมือล้างไม้ว่ากันจีปาถะ ไม่เหลือ เรากันเรียบ ไม่มาเหลือ เอาน้ำล้างไม่พอเอาสบู่ฟอกเอาอะไรต่ออะไรมาฟอกมือฟอกไม้กันเอาแปรงเข้าไปแปรงฟันเอายาสีฟันเข้าไปถูบ้วนปากเอายาแก้เหม็นปาก ลิตเตอรินเข้าไปอมแล้วก็บ้วน ถามบ้วนทำไม ก็คลายกลิ่นเหม็นจากปาก ไอ้คลายกลิ่นเหม็นจากปากมันกลิ่นอะไร ก็กลิ่นจากอาหารที่เราชอบใจที่สุดที่เรากินมันเข้าไป เป็นอันว่าได้เรื่องที่เขานี้ ได้เรื่องเพราะอะไรได้เรื่องเพราะว่าเราล่อของสกปรกเข้าไปแล้วนี่ ไอ้ของสกปรกหลายๆอย่างเข้ามารวมกันมันก็เพิ่มความสกปรก นี่เห็นแล้วได้ยังว่าอาหารสกปรก อย่าลืมนะว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้สำหรับคนฉลาดเท่านั้น คนโง่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ถ้าโง่จริงๆโง่งำเงือกแล้วก็ ท่านสอนเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานเท่านั้น ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ไม่เคยสอนภาวนาและพิจารณาว่ายังไงทั้งหมดไม่มี ตำรานั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตคนประเภทนั้นท่านไม่สอนอย่างอื่นเพราะท่านทราบดี ว่าถึงซื้อขืนสอนแกไปแกก็กลุ้มใจดีไม่ดีแกด่าครูเอาด้วยมันจะช่วยให้แกมีความชั่วมากขึ้น แต่ว่าแกมีความชั่วมากขึ้นก็จะสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้น เมื่อมีแกมีความเร่าร้อนเกิดขึ้นเมื่อจะเวลาจะตายก็มีอบายภูมิเป็นที่ไปเรื่องตายไม่ต้องพูดกัน เพราะตายแล้วพูดไปคนตามฟังคนฟังตามเห็นได้ยากเว้นไว้แต่ท่านที่กำลังฝึกมโนมยิทธิอยู่เวลานี้ แล้วก็เริ่มได้กันหลายคนแล้วเพียงแค่อบรมกันเพียง3 ครั้งเท่านั้น เพราะเราไม่อบรมกันทุกวันก็รู้สึกว่าไปท่องเที่ยวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าเป็นความจริง ถึงแม้ว่ายังไม่มีการคล่องตัวจะไปได้เพียงค่าชั่ว เห็นของ ทั้งหลายเหล่านั้นได้ไม่เต็ม 100% ก็ยังดี ยังมีโอกาสสอบสวนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ นี่คนฉลาดประเภทนี้พระพุทธเจ้าสอนชั้นยอดคืออารมณ์ของพระนิพพาน เพราะคนฉลาดแต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถให้อารมณ์พระนิพพานเลย อย่างอาหาเรปฏิกูลสัญญาธาตุสี่มรณานุสติกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปสมานุสติกรรมฐานถือพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหมล่ะ ท่านไม่ได้สอนทรงเดชแต่นี่การที่พูดมานี่สำหรับคนที่ยังเข้าใจไม่ถึง ก็อย่าเพิ่งเป็นกลุ่มวางเสียอย่าไปสนใจ ไปสนใจเฉพาะกรรมฐานกองใดกองหนึ่งมันมีตั้ง40กองในกรรมฐาน40เลือกเอาเป็นที่พอใจที่พอที่ท่านจะแบกได้ เป็นอันว่าในเมื่อเราพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาในอาหาร เวลาที่จะบริโภคเข้าไป ก็อย่าไปติดใจคิดว่านี่มันของสกปรกเราไม่มีอารมณ์ติดในมัน ในเมื่อเราไม่มีอารมณ์ติดในมันแต่ทำไมเราต้องกินก็กินเพื่อยังอัตภาพให้ทรงตัวเพราะมันยังไม่ตาย ยังไม่ถึงเวลาตายถ้าไม่ให้มันแล้วมันเกิดอาการกระสับกระส่ายความไม่สบายกายเกิดขึ้นใจที่มันยังเกาะอยู่กับกาย มันก็พลอยไม่สบายด้วย เหมือนกับคนที่นั่งไปในเรือถ้าเรือมันถูกคลื่นโคลงคนก็พลอยเวียนหัวไปด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกายปรนเปรอมันเข้าไว้ก่อนแต่ว่าไม่ติดในมัน เราจะไม่คิดว่ามันกับเราจะอยู่คู่กันตลอดชั่วฟ้าดินสลาย มีความรู้สึกอยู่ว่ามันจะต้องตายสักวันหนึ่ง เมื่อพิจารณาอาหารเป็นของสกปรกก็มาพิจารณาร่างกาย ว่าร่างกายของเราเมื่อกินของสกปรกเข้าไปแล้วมันสร้างร่างกายของเราขึ้น ร่างกายของเราจะสกปรกหรือสะอาด ก็จะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกในเมื่อร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกเราจะพอใจมีมันต่อไปหรือไม่ สิ่งใดที่เป็นของสกปรกเราไม่ต้องการฉันใด ร่างกายของเรานี้ที่สร้างขึ้นมาด้วยอาหารสกปรกเราก็ไม่ต้องการฉันนั้น ถ้าเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้เราจะทำยังไงโอ้ยอันนี้ตัดง่ายเหลือเกิน เราก็พิจารณาต่อไปว่าร่างกายนี้นอกจากจะสกปรกแล้ว มันก็มีสภาพไม่เที่ยง เพราะอะไรเพราะเกิดขึ้นมาก็เสื่อมไปทีละน้อยละน้อยทรุดโทรมไป ในที่สุดก็เป็นอนัตตาสลายตัว ถ้าจิตใจเรายังยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็จะสร้างความทุกข์ให้เกิด ไม่ได้สร้างความสุขมันสร้างความทุกข์ นี่เราก็จะยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไร เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนเราแล้วถ้าเราก็มีปัญญานี่ คนที่พอใจในกรรมฐานสี่อย่างตามที่กล่าวมาในด้านของพุทธจริตคนประเภทนี้เป็นคนมีปัญญา ก็มานั่งพิจารณาความจริงจากร่างกายของเราว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีความสุขเท่าไหร่มันมีความทุกข์เท่าไหร่ เอาเฉพาะในเรื่องในร่างกายของตัวกิจภายนอกยังไม่ต้องพูดกัน กิจภายนอกที่มันทำให้ร่างกายมีความลำบากทำให้จิตใจมีความลำบากมันมากมายก่ายกอง เอาแต่เรื่องในตัวเราเท่านั้น ตื่นขึ้นมาเช้า ถ้าเราไม่ล้างหน้าเราไม่แปรงฟันมันมีความรู้สึกยังไง รำคาญกลิ่นเหม็นจากปากหน้าตามันเกิดกลัง อาการไม่พอใจอาการรำคาญเกิดขึ้นมันไม่เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ตื่นขึ้นมาเช้าปวดอุจจาระปัสสาวะถ้าไม่มีโอกาสไปขับถ่ายไม่มีโอกาสไปขับถ่าย มันต้องถูกทรมานใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ ตื่นขึ้นมาเช้าถึงเวลาตอนสายได้เวลาอาหารถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารมันสุขและมันทุกข์ ทั้งที่เราบริโภคอาหารอยู่อย่างนี้ร่างกายก็แก่ลงไปทุกวันทุกวันความเสื่อมโทรมของร่างกายกำลังไม่ดีหูไม่ดีตาไม่ดี ความจำก็ผันเฟือนเลื่อน ลอยเลื่อนไปอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ถ้าหากว่าเรายังติดอยู่ในคนอื่น ติดของอยู่ในของอื่น มันเป็นที่รักแต่เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ ถ้าเราคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรามันตายจริงๆมันจะตายขึ้นมามันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ก็ขึ้นชื่อว่ามันก็เป็นความทุกข์ทั้งหมด ถ้ามันทุกข์อย่างนี้เราจะพอใจในร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชี้ทางไว้แล้ว ว่าเราต้องการพ้นจากความทุกข์เศรษฐกิจของความทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏนั้นว่าตายเกิดในวัฏฏะ นั่นก็คือทิ้งขันธ์ห้าที่อย่างเดียว คำว่าทิ้งขันธ์ห้าก็เรียกว่าวางจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ ไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา ไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราทำจิตใจให้ไปให้วางเฉยเป็นสังขารุเปกขาญาณ วางภาระทั้งหมดไม่กำหนดว่าอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดไม่อยากจะตายก็เชิญตายอยากจะป่วยก็เชิญป่วยอยากจะแก่ก็เชิญแก่อยากจะพังก็เชิญพังแค่นี้ก็สบาย อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟัง เป็นอันว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาฟังมาทั้งสมถะและภาวะวิปัสสนาญาณ อารมณ์จิตของท่านจะเข้าถึงระดับไหนมันเป็นเรื่องของท่านอาตมาก็ถือคำว่าคาตาโรตุตถาคตา ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกฉันใดอาตมาก็เป็นแต่เพียงผู้บอกฉันนั้น ผลที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้ก็ได้โดยอาศัยตัวท่านเองเป็นสำคัญสำหรับวันนี้หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอความสมหวังของบรรดาพันธพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ตั้งใจไว้เพื่อมรรคผล จงได้กับจิตใจของตนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดี